ร่วมเปิดศึกโดย เครื่องดื่มเรดดี้ ไวท์โค้ดจากคริสตัลไวท์ซีรีส์ ด็อกเตอร์สมชาย สบู่เหลวสิวและบำรุงผิว
มากกี้ตอบว่าราศีกรกฎค่ะ
น้องมิว
ทำไมถึงเป็นกรกฎคะ
ก็ละครน้องมิวกำลังไปได้ดีนะคะ แล้วก็เรตติ้งก็ดีด้วย แล้วก็มีเห็นมีละครต่อเยอะด้วย
นี่มาเหมือนกันเลยนะมาเหมือนกันอ้าวมิวมีคนมองเป็นมิวเยอะด้วย มิวตอบว่าราศีสิงห์ค่ะเป็นพี่มากกี้ค่ะ
อ้าว
นุตอบแทนอาเป็ดใช่ไหมคะ
ยังไงอะ
วันนี้พี่มากกี้แบบว่าดูแบบดูผ่องๆแบบว่าดูแบบราศีออร่าออกมาก ก็เลยแบบว่าน่าจะเป็นพี่มากกี้
นะแต่มีคนมองเป็นหนูล่ะมีโอกาสเป็นไม่ได้ไหมคะ
ก็อาจจะมีส่วนนิดนึง
เรื่องนี้มีคนทักหนูเยอะไหมลูก
เยอะเยอะมาก
แฟนละครส่วนใหญ่เป็นอายุวัยไหน
ประถมค่ะ
ตัวเล็กตัวน้อยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เขาอยากเป็นเงือกกันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เด็กน้อยนะ
เป็นเด็กน้อยแฟนคลับของเราเป็นเด็กน้อยเยอะพี่เกตตอบว่าราศีกรกฎค่ะ
น้องมิวเหมือนกัน
ใช่ครับ
เพราะอะไร
ก็ ละครดังแล้วก็น้องมิวเขาก็สวยอยู่แล้ว คิดว่าตอนนี้แบบ กำลังมาครับ ก็เลยคิดว่าต้องเป็นน้องมิวอาทิตย์แล้วก็ตอบน้องมิว
นะดูจากละครน้องนี่เอง แก้มบุ๋มของเจ๊ แก้มบุ๋มค่ะแก้มบุ๋มตอบว่าราศีกรกฎค่ะ
น้องมิว
มิวด้วยดูจากงานแน่ๆ
ใช่ดูจากงานแล้วก็ดูจากคนรอบข้างที่ติดละครมาก มีนานุชใช่ไหม
น้องจอยค่ะน้องจอยตอบว่าราศี สิงห์ค่ะ
น้องมากกี้
ค่ะ
เพราะว่า ก็วิเคราะห์ตาม เบื้องต้นนั่นแหละค่ะน้องเพิ่งเรียนจบด้วยจะรับงานได้เยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีเวลากับเรื่องของการงานได้เยอะขึ้น ก็เลยอาจจะได้มีงานใหม่ๆอะไรใหม่ๆให้เข้ามาได้เยอะๆ
ได้ลองทำเนาะ
ใช่
ได้ลองทำเยอะขึ้นอาจารย์ลิง
ฟันทิ้งราศีที่ในช่วงนี้เกิดที่สุดคือราศี มีคนถูกนะครับ
มีคนถูกและมีคนผิด
ราศี สิงห์ครับ
ราศีที่เกิดที่สุดก็คือ เจริญรุ่งเรือง ในหน้าที่การงานนำมาซึ่งการเงินความเจริญก้าวหน้าในชีวิตชัดเจนเลยคือชาวราศีสิงห์มีดาวที่โคจรอยู่ในเรือนการงานที่เรียกว่ากรรมะคือดาวศุกร์เป็นเกษตราธิบดีและแปลกครับดาวศุกร์ดวงนี้นะครับโคจรปาดหน้าดาวอาทิตย์เมื่อประมาณสักเดือน2เดือนที่ผ่านมา ในทางโหราศาสตร์ถือว่าถอยหลังกลับย้อนพักราศีเข้ามาเล็งคนที่เกิดในราศีธนู และเป็นเรือนกรรมะของคุณที่เกิดในราศีสิงห์พอดี ก็แปลว่าอะไร รอบที่ผ่านมาเมื่อประมาณสักระยะหลังสงกรานต์ชาวราศีสิงห์ยังไม่ได้ดี รอบกรกฎาสิงหากันยาจะได้ดีอันเนี้ยฟันธง และที่สำคัญเมื่อวันที่ 15 พฤษภาที่ผ่านมา ดาวพฤหัสบดี ซึ่งเป็นประธานแห่งความสำเร็จโชคลาภโคจรอยู่ในหมวดดาวกลุ่มทอรัสหรือพฤษภและอยู่ไปจนถึงประมาณพฤษภาคมปีหน้า เป็นจังหวะห่วงช่วงเวลาที่ชาวราศีสิงห์จะมีโอกาสมากที่สุดในเรื่องของการงานซื้อง่ายขายคล่อง เงินทองไหลมาเทมา รุ่งโรจน์เจริญก้าวหน้า มีชื่อเสียง งานเข้างานเกิดเกิดมากที่สุด เอาละครับด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามานี้จึงนำมาเป็นบทสรุปในทางโหราศาสตร์แบบฟันธงที่ว่า ดวงชะตาชาวราศีสิงห์ในช่วงนี้ดวงเกิดที่สุดฟันธงครับ
น้องมากกี้แล้วก็เป็นมากกี้นะครับ
มากกี้บอกกับเราเมื่อสัปดาห์ที่แล้วว่าไม่อยากมาวันเดียวกับที่พี่ปอยมา
ครับ
แต่ตอนนี้อยากมาไหม
อยากค่ะ
เพราะว่ามันเกิดไง
เกิดที่สุดนี่ถือว่าดีมากเลยนะ
ละครกี่เรื่องกี่เรื่องตอนเนี้ย
ตอนนี้2เรื่องค่ะ แต่รอเปิดอีกเรื่องหนึ่งค่ะ
หมายถึงว่ารอ
คือตอนนี้ถ่ายอยู่เรื่องหนึ่งแล้วก็
รอเปิดอีกเรื่องหนึ่งแล้ว on air ล่ะที่รอคิว
on air นี่ต่อจากธรณีนี่นี้ใครครอง
เรื่องเดียว
ใช่ค่ะ รักเกิดในตลาดสดค่ะ
อ๋อเห็นไหมเขามีวิธีการเลือกงานของมากกี้แต่ละครั้งหนูเลือกไงลูก
แล้วแต่ผู้ใหญ่จัดให้เลยค่ะใช่เพราะผู้ใหญ่ก็ต้องรู้ว่า
เหมาะไม่เหมาะ
ไม่เหมาะอะไรยังไงก็คือให้ทางผู้ใหญ่ที่ช่องสาม
เป็นคน
เลือกให้เลยค่ะ
ถ้างานก็ผู้ใหญ่เลือกให้เราก็จัดการ
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าเป็นเรื่องในบ้านเนี่ยเราต้องจัดการเอง
ทำไมอ่ะ
เอ้าน้องสาวเรียนอะไรอ๋อเรียนนี่เหรอทำไมไม่ตั้งใจเรียนทำไมแกไม่ตั้งใจเรียน
เดี๋ยว
ยิ่งกว่าแม่อีก
ที่ทำขนาดนั้นเพราะว่าเก็บกดที่เราโดนแม่เข้มงวดกับเรา
เปล่าค่ะเปล่าค่ะ คือน้องเขาจะขี้เกียจนิดนึงก็ต้องแบบกระตุ้นหน่อย <laughs> คือคุณแม่เนี่ยจ่ายค่าข้าวเช้าข้าวเย็น หนูก็เลยบอกว่าตื่นมาต้องกินข้าวเช้านะเพราะแม่จ่ายตังค์ไปแล้ว
เฮ้ย
จ่ายค่าข้าวเช้าแล้วข้าวกลางวันหากินที่ไหนครับ
ข้าวกลางวันกินที่โรงเรียนค่ะ
อ๋อข้าวกลางวันกินที่โรงเรียน
ใช่
ข้าวเช้าข้าวเย็นคุณแม่จ่าย
ข้าวกลางวัน
ใช่จ่ายไปแล้วค่ะ
เอาจ่ายไปแล้ว
จ่ายค่าข้าวเช้าที่เพราะเขานอนเป็นหอไงค่ะก็เลยบอกว่าต้องตื่นเช้ากินข้าวเช้าให้ทันแล้วค่อยไปเรียน อย่าตื่นมาแล้วแบบเอ้ยไม่กินแล้วไปเรียนเลยอะไรอย่างเงี้ย
ผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นงกอ่ะ ไม่น่าจะห่วงละน่าจะงกมากกว่าละ
อันนี้คือเรื่องที่เราเข้มงวดกับน้อง เพราะว่าเราเรียนจบแล้ว
ใช่
ถือว่าเราโตแล้วเป็นพี่ด้วยห่างกันกี่ปี
6 ปีค่ะ
เราเป็นพี่ด้วยและตอนนี้พี่จบแล้วนี่เรื่องความลงความรัก
ใช่ โอ้
อิสระเลยเป้า
ก็เรื่อยๆดีกว่า
เหรอ
ค่ะ
ต้องแต่งหรือยังต้องแต่งไหม
อะไรนะ
ต้องแต่งไหม
ยังค่ะ เดี๋ยวเรียนโทต่อด้วยค่ะ
เรียกแฟนยังเอางี้ดีกว่า
ยังค่ะยัง
เห็นไหมเขายังไม่
เรียกว่าอะไรลุง
พวกคุณเป็นฝ่ายทะเบียนราษฎร์หรือไงที่ เฮ้ย
แม่เขาสอนมาดี อยู่ในวงการบันเทิง
เข้ามานะ ไม่เคยมีเรื่องเสื่อมเสียเลย
แม่สอนอะไรหนูเป็นหลัก
ก็ตั้งใจทำทุกอย่างให้เต็มที่อะค่ะ แล้วก็ควรรู้ว่าอะไรควรอะไรไม่ควรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แม่มาป่ะวันนี้แม่มาป่ะ
วันนี้ไม่มาค่ะ แม่ไปเที่ยวค่ะ
วันหลังชวนมาหน่อยอยากเห็นน่ะ
เอาแม่หนูมาออกรายการด้วยสิคะ
เหรอ
ถ้าอย่างนั้นไหมประชันโคตรของครอบครัวกันเลยไหมจะได้ขนกันมาเลยคบกันเลยไหม
เรื่องแค่นี้
เรื่องแค่ราศีเขาตามผิดอ่ะ
เขาเอาถึงขนาดเอาต้นตระกูลมาทาบกันเลยเหรอ
ครับผมเราก็ไม่รู้จะจัดการยังไงเราขอบคุณมากกี้เลยดีกว่า
มากกี้ขอให้โชคดีทั้งเรื่องการงานและความรักตลอดไปนะ
โอเคนะ
เราเป็นกำลังใจให้นะมากกี้นะ
โอเคมากกี้สู้ๆมากกี้ระวังโดนแทงข้างหลังแล้วกันมากกี้
หนูก็กลัวอยู่
โอเคไปเจ้าแล้วป๊อป
นะคะมากกี้โชคดีลูกโชคดี จะพูดให้เจ็บช้ำน้ำใจไหมว่าตอบถูกกี่คนและตอบผิดกี่คน
แต่อย่างไรเราก็ต้องพูดครับ แม้แต่คนที่
เอาเฉพาะถูกเธอไอ้ผิดเอง
ถูกกี่คน
อ้าวพ่อเอ๊นะคะ พี่ปุ้ยแล้วก็น้องจอยแล้วก็น้องมิวด้วย
ครับผมเรื่องข้อหน้ามีดีนิดเดียว
สักครู่